แปลกไหมเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่ทำไมไม่เห็น ปกติจะมองอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามองด้วยสายตาจะเห็น ตอนนี้เข้ามาลึกแล้วนะครับ เริ่มรกนะครับป่าค่อนข้างจะ ทึบหนานะครับ สังเกตนะครับ จะมี เหมือนกำแพงเก่านะครับ ปูนนะครับ ตรงนี้รกร้างมาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ รอบๆสระก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับรอบๆเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับเป็นกำแพงรอบนะครับ เมื่อกี้เดินสำรวจมาแล้วนะครับ ทางนู้นนะครับก็จะมีสังเกต จะมีเหมือนกำแพงนะครับ โอ้ฝั่งนี้ค่อนข้างจะป่ารกเหลือเกิน ทึบชื้นนะครับเมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ ตรงนั้นก็เป็น น่าจะเป็นบ่อน้ำสระน้ำอีกนะครับฝั่งนั้น โอ้เอาไงดี เริ่มเงียบสงบแล้วนะครับ <coughs> ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นสูงมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงไหนเอ่ย นี่ครับต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ครับแต่มองไม่ค่อยเห็น ป่าทึบนะครับ แปลกไหมเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่ทำไมไม่เห็น ปกติจะมองอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามองด้วยสายตาจะเห็น แต่ถ่ายวิดีโอไม่เห็นต้นใหญ่แปลกครับต้นไม้ใหญ่นะครับมีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่นะครับ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายด้านหลังมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาถ่ายนะครับเห็นแล้วนะครับผิดปกติไหมครับ น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่ เมื่อกี้กล้องด้านหลังมองไม่เห็นนะครับอันนี้ใช้กล้องด้านหน้านะครับ ไม่รู้ด้วยเหตุอะไรนะครับมองไม่เห็นนะครับตอนนี้เห็นแล้วนะครับขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับอายุน่าจะเป็นหลายร้อยปีนะครับ แต่แปลกใจว่าถ่ายด้านหลังเมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ต้นไม้เล็ก โอเคนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ป่าค่อนข้างจะทึบนะครับ นะครับ ค่อนข้างจะเดินลำบาก รกนะครับ ป่ารกทึบ ฝั่งโน้นก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับที่นี่ ป่าแห่งนี้นะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ แต่แปลกที่วันนี้เสียงนกเสียงกาเสียงสัตว์ เงียบเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ปกติแล้ว จะได้ยินดังมากนะครับ เวลาเราอยู่ข้างนอกป่าจะได้ยินข้างในเนี่ยครับ หรือว่าเราเข้ามาแล้วเสียงนกกาตกใจตื่นไปที่อื่นหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูนะครับความรกร้างนะครับ แหล่งเคยเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเก่า เมื่อหลายสิบปีก่อนจะเป็นหมู่บ้านเก่านะครับ เป็นชุมชนเก่า ตอนนี้ได้ย้ายรกร้างไปที่อื่นกันหมดแล้วนะครับ ก็ป่าต้นไม้ขึ้นนะครับ เถาวัลย์